สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ครับบ่าวชาติอีสานแซ่บครับ มื้อนี้มีเมนูมากินครับ คั่วจิ้งหรีด แล้วก็ ดักแด้ครับมื้อนี้คั่วดักแด้แซ่บครับ กินข้าวแลงแซ่บๆนำกันครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ แซ่บนะครับ ทั้งหอมทั้งมันครับ มันดีครับ มันดี หอมมัน ใส่ใบเตยพร้อมครับ ข้าวใบเตย ตะไคร้ครับ หอม รสดี พริกไทยหน่อยนึง นี่ก็มันเหมือนกันครับ ไข่เต็มท้องครับ จิ้งหรีด ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ คุยใส่เลยครับเลย มาเลย ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ <coughs> มันดีพี่น้อง แซ่บมันๆ จิบน้ำสักหน่อย ลองคอหน่อยครับพี่น้อง ได้มาอยู่ตลาดครับพี่น้อง 100 ว่าเพิ่นก็ให้หลายแท้ ก็เลยซื้อมากินครับ <laughs> ค่ะ เพิ่นว่ามาทำคลิป อ๋อ ให้หลายอยู่หั่น ขอบคุณแม่ค้าคือกันเด้อครับเด้อ มัน ครับ มัน กินเล่นก็แซ่บคือกันครับ มันดี ผู้บ่กินกับข้าว กินเล่นก็ได้ หรือเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ แซ่บ จิ้งหรีด จิ้งหรีดก็คั่วแห้งๆจักหน่อยนะครับ ข้าวคำใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้อง แซ่บอีหลี ครับ แซ่บหลาย แซ่บทั้งมัน ทั้งหอม ตะไคร้ก็หอม ใบเตย ซื้อมาคั่วเองเลยครับ มักรสใดก็จัดเลย มักรสชาติเนี่ย สดๆพร้อม ได้สดพร้อมเลยครับ มักสดซื้อมาคั่วเอง แซ่บครับ เข้ามาเบิ่งแล้วถูกใจก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดติดตามไว้นำแหน่นะครับเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮา ลูกหลานขอฝากไว้นำแหน่ครับ บ่าวชาติอีสานแซ่บนะครับเด้อ ครับ เริ่มอิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเฮาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ